รู้ว่าหิวอ่ะเอาเดี๋ยวข้าให้อ่ะ เอาโอยก่อน อ่ะ หิวหิว เอาลูกอ่ะ อยู่ตรงโน้นกินกินตรงนั้น เอากินที่พื้นด้วยอ่ะ เอาลูกอ่ะ กินที่พื้นอ่ะ อ่ะ อ่ะ กินกินกินกัน อ่ะกินกันกินกัน เออ อ่ะ กินลูกกิน โรยไว้เยอะๆอ่ะ ฝนตกโอ้ฝนตกชุ่มฉ่ำ อ่ะ เจ้า น้องใหม่ ลงกินกับเขาได้ไหมลูก เอาใครเอาวิธีแขวนไว้ให้ นะข้าแขวนไว้นี่นะ แขวนไว้นี่นะลูกเนาะ แล้วกินเองกินเองนะ เด้อ จะใช้เทคนิค ใช้วิธีแขวนเดี๋ยว แขวนให้แขวนให้ เนี่ยเองกินนี่นะ พี่กินนี่นะลูกนะข้าแขวนไว้นี่นะ พี่กินนะ เดี๋ยวได้หาวิธีเบอร์ให้ ไม่ต้องลงไม่ต้องลง รอก่อนเดี๋ยวข้าเหลือไว้ให้ มีเสียงติ๊งน้อยเลยเหรอ ยัง โอ้ เขาลงกินละ ไข่มี ยอดเท่าเดิมนะครับ12 ฟองครับโอ้ แม่นาง12เขาลงกินละ ถ้าลงกินแล้วเขาก็ เอาลูกอ่ะ โกยให้ ไม่แขวนละ ถ้าลงกินแล้วก็ไม่แขวนละอ่ะ ไม่แขวนละถ้าลงกินละ มีไว้ตามนี้ก่อน โอ้อ่ะกินกันลูกกินกันอย่าหบกันอย่าหบกันกินด้วยกันดีๆ กินด้วยกันดีๆลูก กินด้วยกันดีๆแบ่งกัน ไม่ต้องลุกรานกันมีได้กินหมด ถ้าซื้อมาให้เยอะแยะ กินกินลูกกิน อยู่ด้วยกันดีๆดูไข่ เจ้า น้องใหม่5 บวก 5 บวก 2 5 บวก 5 เป็น 10 บวก 2 เป็น 12 ฟองนะครับ โอ้ ครบ ขอให้ฟักออกมาครบ12 ตัวเนอะลูกเลยเป็นแม่นาง12เลย ลูก12 ตัว อ่ะสุดยอด ขับไปละเดี๋ยวสาย ไป อยู่ด้วยกันดีๆอย่าหบกันลูกอย่าหบกันกินด้วยกันดีๆเยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะ กินด้วยกันดีๆ เดี๋ยวข้าปิดประตูไฮดรอลิกกัน ตูนี่ไฮดรอลิกนี่ ก็วิศวะยังเห็นยังงงเลย วิศวะยังเปิดตำราไม่ทันนะ ทำได้ไงมันบ้า อ่ะ เอาหินรอง อ่ะ กินกัน ซูชิ ซูชิไปไหนเนี่ย ชิ ซูชิ โอ้ หญ้าขึ้นมาเยอะ จะเกี่ยวให้ไก่ละ เกี่ยวให้ไก่ ชูชิ ชูชิ มานี่มา ไป ข้าไม่ได้เอาอาหารมา เตรียมไว้แล้วลืม ฮะ เตรียมไว้แล้วลืม ฮะ เตรียมไว้ละแต่ลืม ลืม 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 เอ็งนอนบ้านปีชามั้ง ใช่ไหม โอ้ นอนเป็นคู่ปีชาล่ะ เป็นแมวเลี้ยงของปีชานะนี่ ไป ไป ไปที่สะพาน ไป